นี่ก่อน
ใช่ไหม
เออ
เอียงว่ะ
ไม่ต้องออกมาถ่ายข้างนอกนี่
มิ้นอยากให้จุดอันนี้ก่อนพะนะว่า เออ
ไม่ต้องออกมาถ่ายข้างนอก มันจะได้เห็นตอนมันขึ้นฟ้า
เนี่ย ไปนู่น ไปนู่น
มายืนอยู่ข้างนอกนี่แม่ รถสิมาก่อน
มานี่ มิ้น มาพี่
เอาเด้อ
มาอยู่นำย่าพี่ ไป ไปพุ่น ไปยืนอยู่นำไอ้เหลือมพุ่น ไป อ่ะ
ใหญ่
โอ้โห ป๊าด บักสูงเลย
พอไหม
มันจะตกใส่หัวเขาไหม
มันตกแล้ว
ไหน จะนิ่มยาน
หมดแล้ว
เฮ้ย ย่า เออ นะครับ ว้าย
ของกินดังดีว่ะ
ไปแล้ว
ให้ข้าวปุ้นจุดจักอันได้ ข้าวปุ้นจะปุ้นจุดไหม โอ้ ไปทางนั้นนะรถ
ฟิว
เออ ไปหาแต่พี่ฟิวว่ะ
ท่อมันอ่อนแล้วหรือเปล่า มันไม่มีประสิทธิภาพในการวาง
ใช่ ต้องหมุนทาง ต้องหมุนอะไร ท่อร้อนมาก
เอาจุดบ่ข้าวปุ้น โอ้
มันหมดแรงเลยอะ
โอ้ ขึ้น อันนี้ขึ้น
เอาสนิมมาเบิ่ง
ตกใส่หลัง
โอ้ย ลง
มา
โอ้ย ลง
มา
ลง